ถ้าเบื่ออาหารอิตาเลียนอย่างพิซซ่าหรือพาสต้าแล้วมาลองอาหารอิตาเลียนตอนใต้กันดูไหมล่ะ
งั้น
Routeen Hopping ขอบอกว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล แค่มาที่ Ricci Italian Restaurant and Crudo Bar แล้วจะรู้ว่าอยากกิน crudo สดๆ ที่นี่ก็สดไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ ตัวร้านตั้งอยู่ใน Gaysorn Village พยายามมองหากำแพงกระจกที่มีคอนยักสุด luxury อย่าง Louis XIII ตั้งเรียงรายอยู่ นั่นแหละแปลว่าเรามาถึงร้านแล้ว เราชอบบรรยากาศของร้านที่ตกแต่งให้เหมือนเราอยู่ในโลกใต้ท้องทะเล แต่ก็เป็นท้องทะเลที่ติด glam ดูหรูดูชิคแค่ที่เนี่ยมี Louis XIII ให้เราได้ลอง ก็ตอกย้ำความ luxu ได้สุดๆแล้ว เพราะใช่ว่าเราจะได้หาลอง Louis XIII กันได้ง่ายๆซะที่ไหน ส่วนอาหารของที่เนี่ยจะมาในรูปแบบของซีฟู้ดแถบเมดิเตอร์เรเนียน และอาหารสไตล์ crudo ที่วัตถุดิบของทางร้านก็มาจากเมือง Sicilian เสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าพอหลายเมนูเนี่ยต้องเสิร์ฟแบบ raw ซีฟู้ดหรือแบบดิบๆ จึงต้องสดแล้วก็ดีจริงๆ เราได้ลองหลายอย่างมากทั้ง burrata หอยนางรมซีฟู้ดสลัดหรือไม่ใช่จานซีฟู้ดก็มีนะอย่างจานเนี้ย Black Angus Beef Tenderloin ที่ส่งตรงมาจากออสเตรเลียเนื้อนุ่มฉ่ำสุดๆ หรืออยากลองจานเมนูอื่นๆ ก็สั่งมาลองชิมมาแชร์กันได้นะ แล้วค่อยปิดท้ายด้วยของหวานจานฮิตของร้านอย่างพานาคอตต้าที่เนี่ยเขาใช้ลูกฟิกสดแทนเชอรี่หรือมะม่วงหรืออีกจานอย่างทีรามิสุที่แอบบอกว่าจานเนี้ยถ้าได้ Louis XIII คู่ด้วยก็เรียกว่าปิดมื้ออย่าง perfect มาเปิดประสบการณ์อิตาเลียนตอนใต้ที่ Ricci กัน